ผมรู้สึกว่าได้เป็นเกียรตินะครับที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสนับสนุนเดือน
อืม
Pride Month ของพวกเรานะเราทำให้เห็นว่าแบบวงการของเราเนี่ยสามารถผลักดันถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศได้เลยนะทำให้ต่างชาติทั่วโลกได้เห็นว่าประเทศของเราเนี่ยมีการสนับสนุนเกี่ยวกับ
ครับ อืม
LGBTQ ด้วยฮะ
ใช่ครับ
อืม
อย่างเซนนี่มองยังไงที่จะแบบมาจับตลาดในกลุ่มนี้ในฐานะ
อืม
คนทำด้วยอะไร
จริงๆจริงๆฉันมองว่ามีการเปิดกว้างมากๆครับมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งอะไรก็จะบอกว่าเออหลายๆที่เขาจะแบบมองว่าซีรีส์เราเป็นซีรีส์เกรด
ครับ ใช่
B เองอะไรอย่างเงี้ยปัจจุบันก็จะได้เห็นกันมากขึ้นว่าจริงๆเรามาเป็น
อืม
prime time แล้วนะเราเป็นซีรีส์เกรด A แล้วนะหรือว่าการที่ว่าสินค้า
ครับ
mass mass product ก็เลือกที่ใช้นักแสดงซีรีส์วายมาเป็นแบบผู้ช่วย
อา
represent สินค้าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเออตอนนี้มันเปิดกว้างมากๆแล้วก็มีการที่แบบได้รับการยอมรับขึ้นมากๆรวมถึงกฎหมายสมรสเท่าเทียมก็ผ่านแล้ว
ถูกต้องครับ อืม อาถูกต้องครับ
ใช่ไหมครับก็ทำให้แบบอะไรหลายๆอย่างมันแบบมัน easy มากขึ้นมันง่ายมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับความเท่าเทียมยังต้องเกิดขึ้นมากกว่านี้
ครับผม อืมถูกต้องครับ
นะครับผมใช่
มองว่าในตลาดซีรีส์วายในเมืองไทยมันสามารถเติบโตไปได้มากกว่านี้ไหม
อืม
โอ้โฮอีกไกลเลยนะใช่ถ้ามอง
จริงๆก็เติบโตนะครับก็จะเติบโตใช่ๆ
ค่ะ
อืม
มีแฟนคลับต่างชาติที่แบบเขาคลั่งไคล้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบที่เราไปได้สัมผัสมา
อะฮะ
เป็นยังไงบ้าง
อืม
โอ้จริงๆแฟนคลับอินเตอร์อะครับผมรู้สึกว่าแต่ละประเทศจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อาครับผม
อย่างแบบเราไปญี่ปุ่นเงี้ย ว่าผมไปญี่ปุ่นนะถ้าญี่ปุ่นไม่บอกให้เขาตบมือ <chuckles> เขาจะไม่ตบเลย
<chuckles> อ๋ออาใ
ก็จะอยู่เฉย
อะไรอย่างเงี้ยไปทางฝรั่งเศสเขาก็จะเออมีกิจกรรมสนุกแบบต้องมีกิจกรรมร่วมกัน
ช่ๆๆ อาใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละที่จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมอย่างไปจีนกันเองก็แบบเออจีนเขาจะสนุก
อืมๆ ใช
สนุก่ก็แบบฮึกเหิมฮึกเหิม
ครับแต่ว่าถ้าพูดถึงภาพรวมแฟนๆก็แบบอุ๊ยดีใจที่แบบประเทศไทยทำไมแบบมีการเปิดรับหรือว่ามีการแสดงออกในเรื่องพวกนี้แบบทางถ่ายทอดเป็นทางพวกซีรีส์หรืออะไรพวกเนี้ยเขารู้สึกว่าแบบอุ๊ยยินดีกับประเทศเราด้วยแล้วก็
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่
ถ้ามีโอกาสก็แบบอยากมาแวะเวียนประเทศเราอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เหมือนตอนนี้คือเหมือนทุกอย่างก็จะแบบเหมือนคนไทยดาราไทย
ใช่เหมือนสปอตไลต์ก็มาอยู่ที่เรา
ใช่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 ครับ
ไม่ใช่แค่คู่จิ้นชายๆเนอะหญิง
อาถูกต้องครับ
ใช่ครับ ใช่ครับจริงโอ้ยุคนี้คือแบบความเท่าเทียมเยอะมากครับ Girl Love Boy Love มีทุกอย่างให้แบบว่าทุกคนแบบว่าเออได้มาร่วมสนับสนุนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ค่ะ